จริงหรือเปล่าคะที่ว่าคนชอบนั่งสั่นขาต้องเซ็กส์จัดคะ
ยุคหนึ่งเขาบอกถ้าผู้หญิงหน้าผากกว้างๆนี่เซ็กจัด คำตอบก็คือไม่จริงครับไม่ต้องหัวเราะครับ อีกยุคหนึ่งเขาก็บอกว่าผู้ชายที่ก้นปอดๆก้นแฟบๆเนี่ยเซ็กจัด ซึ่งก็ไม่จริงครับนะต่อมาก็บอกว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยนะครับเดินขาทางๆแปลว่าเรียบร้อยมาแล้วก็ไม่จริงครับ นะครับฉะนั้นไอ้เรื่องที่มันจะจัดไม่จัดเนี่ยดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าลักษณะการเดินลักษณะอะไรต่างๆก็เป็นเฉพาะตัวบุคคลนะครับบางคนนั่งไขว่ห้างกระมิดกระเมียนไอ้พวกนี้จัดครับบางก็มีบางคนนั่งทีนี้โป้งโลงเลยไม่เกิดอยากมีเซ็กก็มีครับเพราะว่าลักษณะพวกนี้นี่คงจะบอกยากน้องๆก็คงจะต้องรู้ว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับการมีความสัมพันธ์ทางเพศครับการอยากจะมีเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานมนุษย์เป็นความอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆคนโน้นคนนี้นะครับเราจึงต้องรู้ว่าอยากรู้นะครับเราก็ศึกษาดูได้อ่านหนังสือได้แต่บางเรื่องบางราวซึ่งรู้แล้วนะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็ดีครับบางอย่างนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับก็รู้ไว้เฉยๆก็พอครับ